สอนวาดดิดดี้คองจากซูเปอร์มาริโอ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ เราจะใช้ดินสอที่มีความเข้มประมาณ เอช บี แต่ไม่เกิน สอง บี นะคะ เพราะว่าถ้าเข้มมากเกินไป จะลำบากตอนที่ต้องลบเส้นร่างให้สะอาดค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้ว เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ตัดเส้นเสร็จแล้วต้องการระบายสี ครูพี่เพื่อนได้แนบแบบระบายสีไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ สามารถเลื่อนไปดู กดพอสแล้วก็แคปภาพไปเป็นแบบได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิดดี้คองของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ